อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ arisapazap ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ มากับบรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ วันนี้วันนี้เราจะพามาทำอาหารแบบบ้านๆนะคะ ใช้เตาไฟนะคะ นึ่งแบบระบบหวดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำเมนูหมูม้วนนะคะ หมูม้วนสุกี้นั่นเอง ก่อนอื่นเลยเราจะทำการนึ่งผักก่อนนะคะ เพื่อให้ผักทำการอ่อนตัวลงนะคะ เพื่อที่เราจะเอาผักตัวเนี้ยไปม้วนกับไส้ที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้นะคะนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาน็อกด้วยน้ำเย็นเพื่อให้สีสันมันดูสวยงามนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะมาทำไส้นะคะ เพื่อที่จะทำการม้วนนะคะ เป็นไงบ้างสีสันน่ากินไหมคะ โอเค หลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนๆๆๆให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้อร่อยมากค่ะ อันนี้ทำเอง ปรุงเอง แล้วก็อร่อยเอง <laughs> อ่ะ คนไปนะคะ ให้เครื่องมันเข้ากัน ดูจากสีสันหน้าตาแล้วไม่ต้องถามนะคะว่าอร่อยไหม แน่นอน แซ่บเวอร์ หน้าตา อ่า หลังจากคนเสร็จแล้วก็จะโรยด้วยหอมนิดนึงนะคะ เพิ่มสีสัน เป็นไงบ้าง มีแต่สีแดงแล้วก็โรยด้วยสีเขียวลงไปนะคะ เพิ่มความอร่อย คนๆๆไปอีกค่ะมาค่ะ หลังจากที่เราทำไส้เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการม้วนหมูกันค่ะ โดยนำผักกาดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาห่อเลย ห่อแบบนี้นะคะ จนครบตามที่เราเตรียมไว้ หลังจากที่เราห่อเสร็จนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นไงหน้าตาสีสันพอได้ไหมคะ อ่า หลังจากนั้นเรานำมานึ่งค่ะ นึ่งในหวดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาที รอให้มันสุก พร้อมเสิร์ฟจ้าได้เวลาแล้วนะคะ ครบห้านาทีแล้วหมูของเราสุกแล้วค่ะ พร้อมจัดจาน มาพร้อมกับเมนูเย็นนะคะ นั่นก็คือโกโก้นั่นเอง อันนี้คือทำเองนะคะ กินเอง เสิร์ฟตัวเอง พร้อมแล้วไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินสุกี้หมูม้วนนะคะ ตอนนี้กับบรรยากาศครึ้มๆนะคะ เราจะมากินสุกี้หมูม้วนกันนะคะ แต่ว่าถึงบรรยากาศจะไม่เป็นใจนะคะ แต่ว่าหน้าตาเป็นใจมากเลยนะคะ โดยเฉพาะหน้าตาของสุกี้หมูม้วนเรานะคะ ดูสิคะทุกคน น่าอร่อยมาก นี่นะคะ ข้าวไม่กินนะคะเช้าอาหารเที่ยงเนี่ย เราไม่กินข้าว เราจะกินสุกี้หมูม้วนกันมาค่ะ บรรยากาศครึ้มๆนะคะ วันนี้เราชงโกโก้กินเองเลยนะคะ นี่หน้าตาเป็นไงคะทุกคนใช้ได้ไหม จะบอกว่าอร่อยด้วยทำเองนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาโชว์ฝีมือโกโก้ให้ทุกคนดูกัน ชิมดูสิ รสชาติเหมือนแบรนด์หนึ่งที่ขายอยู่ปั๊มน้ำมันนะคะ อร่อยจริงๆ ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไปเองแล้วเรามา อยากจะบอกว่าสีหน้าตามันผ่านมาก มาค่ะ ลุยเลยค่ะลุยเลย มีแต่คำโตๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าคำละคำละสิบบาท หมดแล้ว